ขอเชิญสาธุชนผู้มีใจบุญใจกุศลทุกท่าน ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา วัดสุราษฎร์รังสรรค์ ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี งานเริ่มวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายได้ที่เจ้าอาวาส พระปลัดจักริด สุทธธรรมโม 082-983-5307 082-983-5307 และเชิญร่วมอุปสมบทหมู่ ฉลองอุโบสถ เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 กลางคืนมีมหรสพให้ชมตลอดงาน วัดอยู่ติดถนนใหญ่สายปทุมธานี ไปสามโคก ไปไม้ตา ไปเสนา การเดินทางสะดวก สถานที่จอดรถกว้างขวาง งานนี้ทางวัดจัดเอง อย่าลืม อย่าลืมไปร่วมงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดสุราษฎร์รังสรรค์ ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี งานเริ่มวันที่ 14 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 อย่าลืม อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้กันให้ได้นะครับ ขอเชิญสาธุชนผู้มีใจบุญใจกุศลทุกท่าน ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา วัดสุราษฎร์รังสรรค์ ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี งานเริ่มวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายได้ที่เจ้าอาวาส พระปลัดจักริด สุทธธรรมโม 082-983-5307 082-983-5307 และเชิญร่วมอุปสมบทหมู่ ฉลองอุโบสถ เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 กลางคืนมีมหรสพให้ชมตลอดงาน วัดอยู่ติดถนนใหญ่สายปทุมธานี ไปสามโคก ไปไม้ตา ไปเสนา การเดินทางสะดวก สถานที่จอดรถกว้างขวาง งานนี้ทางวัดจัดเอง อย่าลืม อย่าลืมไปร่วมงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดสุราษฎร์รังสรรค์ ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี งานเริ่มวันที่ 14 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 อย่าลืม อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้กันให้ได้นะครับ